ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Verse แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของยนตรกรรมสุดหรูและแรงที่เหนือระดับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับการรีวิวเต็มรูปแบบของ Ferrari Roma ปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในสปอร์ตคูเป้ที่ผสานความหรูหราและความแรงไว้ได้อย่างลงตัว Ferrari Roma สองพันยี่สิบหก ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของดีไซน์อันเรียบหรูผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกสไตล์อิตาเลียน เส้นสายภายนอกของรถยังคงความโค้งมนและเน้นความลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ Ferrari ยังคงรักษาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหน้าของรถมากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ mesh grille ที่เสริมให้รถดูดุดันขึ้นพร้อมกับไฟหน้าแบบ matrix แอล อี ดี ที่ให้ความคมชัดสูงแม้ในเวลากลางคืน ในด้านขุมพลัง Roma สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สามจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หกร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด สปีดที่ตอบสนองได้ไวและแม่นยำโดยสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดสาม วินาที และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถในคลาสเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Ferrari Roma สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตด้วยวัสดุระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ อลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ โดยมีการจัดวางองค์ประกอบแบบ Dual Cockpit แยกฝั่งผู้ขับและผู้โดยสารอย่างชัดเจน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ถึง แปดจุดสี่ นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่สมจริงทุกเส้นทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบควบคุมการขับขี่แบบ Ferrari Dynamic Enhancer ที่ช่วยให้รถสามารถปรับการทรงตัวให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อย่างอัจฉริยะ และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือแม้แต่โหมด Race สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความเร้าใจแบบเต็มพิกัด นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ช่วยเสริมความปลอดภัยอีกขั้น Ferrari Roma สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมีระดับและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในชีวิตประจำวันหรือสำหรับการเดินทางไกลโรม่าก็สามารถตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและความสะดวกสบายได้อย่างครบครัน สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Auto Verse และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยนตรกรรมสุดพิเศษ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป <laughs>